วันนี้HIMSANAM news เฮาจะปามาติดตามพี่ๆนักปั่นกับทริปใหม่ทริป PAI UNSEEN อย่างจื่อทริปเปิ้นว่าเนาะครับ PAI UNSEEN ก็คือทริปนี้จะมาเปิดเส้นทางใหม่ของการปั่นรถถีบจากจังหวัดเชียงใหม่ไปอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนาะครับ โดยเริ่มต้นเมื่อเช้าที่สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ 700 ปี ไปตางแม่ริม ไปขึ้นเส้นทางใหม่ตรงน้ำตกตาดหมอก แล้วก็ไปออกหมู่บ้านป่าแป๋ แล้วก็กลับเข้าสู่เส้นทางหลักในการเดินทางไปปายครับ ซึ่งเส้นทางที่พี่ๆเขามานี่ก็จะเป็นเส้นทางที่บ่ค่อยมีนักปั่นจักรยานมาทางนี้เต้าใด ถ้าบ่ใช่คนพื้นที่แต๊ๆเนาะครับ เพราะว่าเส้นทางมันโหด แต่ว่าระหว่างเส้นทางเนี่ยก็รายล้อมไปโดยหมู่บ้านของชาวบ้านที่เรียบง่ายเนาะ รายล้อมไปด้วยธรรมชาติที่สวยงาม ต้นไม้เขียวขจี แล้วก็ถนนมีตึงถนนลาดยาง ถนนลูกรัง ปูนกันไปตลอดเส้นทางเลย ในการเดินทางครั้งนี้ก็มีทั้งความประทับใจ ความสวยงาม แล้วก็มีอุปสรรคเข้ามามากมาย ทั้งหลุมบ่อ จนยางรถถีบแตก แต่ว่าอ้ายๆเขาก็ไปจนถึงเป้าหมายจนได้ ในทริปนี้เราบ่ได้มีแค่กลุ่มพี่ๆนักปั่นจากเชียงใหม่เท่าอั้น เรายังมีกลุ่มพี่ๆจากต่างจังหวัด รวมไปถึงพี่ๆจากกรุงเทพก็ขึ้นมาปั่นตวย และนี่เป็นความพิเศษของกีฬาจักรยาน ที่สามารถรวมเอาคนที่บ่ฮู้จักกันเลย มาปั่นรถถีบด้วยกันได้ มาเสพบรรยากาศข้างทางไปด้วยกัน และมีเป้าหมายคือจุดหมายปลายทางเดียวกัน และปากันไปจนถึงจุดหมายได้ และนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศที่ฮิมสนามของเราเก็บภาพมาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ
มาจากกรุงเทพครับ
มาจากกรุงเทพตอนปั่นที่กรุงเทพแล้วแบบได้ลองมาสัมผัสเส้นทางของปายที่เชียงใหม่นี้รู้สึกมีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
ประทับใจครับ เส้นทางแบบธรรมชาติต้นไม้เยอะ แต่แบบเหนื่อยมากเหมือนกัน
<laughs>
<laughs> โคตรเหนื่อย
เป็นคนชอบปั่นดอยอยู่แล้วไหมครับหรือว่า
เป็นใช่ครับเป็นคนชอบปั่นดอย
ทำไมถึงชอบปั่นแบบขึ้นดอยมันมีเสน่ห์ยังไงครับ
มัน มันก็เหมือนเป็นกิจกรรมที่มันทำให้เราได้อยู่กับตัวเองอย่างเงี้ยอยู่กับธรรมชาติอยู่กับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเป็นเพื่อนที่แบบเหมือนมันไปกับเราได้ด้วยความเหนื่อยนี้มันเลยแบบลงตัวอะไรเงี้ยเออ
ก็คือจักรยานก็ไปกับเราได้ทุกที่
ใช่ใช่
เสน่ห์ของการปั่นจักรยานพี่ว่ามันอยู่ตรงไหนครับ
โอ้ สิ่งแวดล้อมรอบตัวเลยค่ะทั้งเพื่อนทั้งรถทั้งเส้นทางแบบถ้าเราขับรถอ่ะมันเราคงไม่เห็นดินเห็นต้นไม้เล็กๆแบบได้ใกล้ขนาดนี้อะไรเงี้ยเหนื่อยก็หยุดอะไรเงี้ยเออก็เลยทำให้เราได้รู้จักพื้นเมืองคนแถวบ้านแถวนั้นเพราะว่าเวลาเราไปแบบซื้อน้ำหิวน้ำหาของกินอย่างเงี้ยเราก็จะได้แวะตลอดทางได้เห็นคนพื้นเมืองเขาเป็นยังไงด้วยอะมันก็แบบเป็นเสน่ห์ที่ทำให้เราได้รู้จักแบบในหลายๆที่ที่เราไป
ขอสามคำให้ทริปนี้ได้ไหมครับอะไรก็ได้สามคำ
ขอสามคำเหรอ มันชันมาก
วันนี้HIMSANAM news ก็ขอทิ้งท้ายไว้กับคำคมที่ว่า ถ้าเรามีเป้าหมาย การออกกำลังกายก็บ่แม่นเรื่องยากนะครับผม